โทรศัพท์มึงเก่าเลย
เอามานั่ง
กองเอียงมาแล้ว มุมไม่ค่อยเอา
พูนตรงไปคุณที่ไปฮอด
โอ้ใจก็ดี รถจอดรถก็ต้องเข้าไปจอด
อู้ของกินกะหลาย
โอ้ป่าโอ้ยก็ เอาอ่างทอง อันนี้มันเป็นทาง เข้าคนเยอะครับเนี่ย
คุณเขาตรงตรงไปคุณ
สบายดีเนาะมื้อนี้หนูเล็กกะมาเที่ยวอ่างทองแล้วก็มาไหว้หลวงปู่ทวดเนาะพาย่างชมตลาดหลวงปู่ทวดทุกคน ของกินหลายอีหลีไปเลย
โอ้ต้องยางไป
เข้าไปคุณเขาก็ค่อยไป เข้าไปหา เอาหน้ากากออกก่อนเนี่ยเอาหน้ากากออกก่อน
เนาะ พาเที่ยวคนอุ้ย ขนม
เอามาหาของมา
อืมขนมของกินหลายหลาย ลูกชายยานคน เนาะ น่าสุด นี่น่าสุดไอ้เต้า น่ารักเลย นี่ <laughs> บ่แพงพร้อมในร้อยเดียวแม่ เอาบ่แม่ อีแม่เอาบ่
เอามาจะออกมา
จะว่าจัง
เอามาจะออกมาเบิ่ง
ร้อยห้าสิบบ่แพงเนาะ นี่นาน้องเท่าน้องเกาะ อุ้ยของกินหลาย ออกมานี่ต้องซื้อแนวกิน
คุณปู่อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งน้ำ
เพราะลุงลุงปูอยู่ฝั่งนั้นเนาะ ขนมอากาศ อืมโนเล็กอยากกินอะไร หอม อุ้ยบักม่วงบักม่วง อุ้ย
นี่บอกม่วง
ออกมาต้องกินบักม่วง ไอ้เต้า บักม่วงออกมาต้องซื้อบักม่วง
เออก็ไม่ยังมาซื้อ
ก๋วยเตี๋ยว ของกินหลายบักคักเลย นี่นะแม่ป่า เด้พอกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ โอ้ อ่าขนมไทย ตะโกโบราณ ตะโกโบราณ อืมสะอ่อนแนวกิน มาแล้วลูกชาย <laughs> น้องก้าวสิให้เฮ็ดหยังลูก อุ๊ยของกินหลายหลาย ย่างเบิ่งตลาด ใช่ล่ะไปทางใด แน่สุดน่ารักเลยแม่ กระโปรง บ่แพงพอ แน่ตัวละร้อย อืม นี่นะ เนี่ยพอปลาร้า ออกมาแต่ซื้อ
โอ้ปลาร้าหอมหอม
ปลาร้าหอมหอมมากคักเลย
ใส่ตลาดเลย
คนหลายหลายมื้อนี้วันอาทิตย์
โอ้หลาย
รถน้อยรถบักหลายน้องก้าวบ่เอาดอกลูก อืมหน่อไม้มาละยี่สิบบาทเอง ของบ่แพงเนาะทุกคนเนาะ
คุณน่ะผักสดๆทั้งนั้น
เออ อืมนั่นไง บ่แพงพร้อมเนาะปกติปกติแล้วคิดว่าสิแพงเนาะ
ถือกว่าอยู่ตลาดกว่าหม้อเฮา
ถูกกว่าอยู่ แม่น
อสมคำความก็มีหนู
ใส่ เอาค่อยออกมาจั่งเอา
คุณน่ะเห็นบ่
อืมแนวกิน
มักมักเหมา
มักเหมาก็มีสามสิบบาท <laughs> แนวกินแบบ
หลายคัก
หลายคัก
ใหญ่กว่าตลาดสี่มุมเมืองนี่
ใหญ่ แล้วบ่แพงพร้อมเนาะ
เฮ้ยถูกพร้อม เอ้ย
ย่างเพลินเลยเดะนี่อยากย่างอีกจักสองรอบพู้น อยากได้ทุกอย่างเลย <laughs> กิม
ของถูกคักอีหลีเนาะ
กิมจิ ไปทางนี้ก่อนในโต๊ะไอ้ไสล่ะ ใส่พ่อกับลูก ใส่พ่อกับลูกไปไสล่ะ
พูนๆๆเข้าไปฮอดก่อนเหรอ อีปูเด้
อืมสาธุ
อีปู
เป็นบุญหูบุญตาได้มาเห็น เป็นบุญหูบุญตาหนูเล็กเนาะที่ได้มา มาเห็นแล้วก็ได้มาไหว้หลวงปู่
มาถ่ายรูปกันก่อน
มาพี่ลูกมา ขอถ่ายรูปปลาตัวใหญ่แท้ลูก
ไหนป่า นี่น่ะ อุ๊ยปลา อุ๊ยปลา ปลา น้องก้าวเห็นป่าบ่
ให้
ปลายังไงพวก
ให้กูกับแมวพวกนั้น
เบิดแม่ก่อน
ครับเรียนเชิญได้นะครับ เรายังรออยู่นะครับขยับขึ้นมาก็ได้ครับจะได้นั่งหลายๆท่านนะครับ ตามแรงศรัทธาของท่านนะครับวันนี้
บ่ได้ เอาอีกนิด
เร็ว
<laughs> ลองวะ เข้าแล้วได้แต่ว่าเด้งออกแสดงว่าบ่มีบุญอีหลีตัวนี้ บ่เข้า <laughs> ไป ไสเพิ่นไปบูชาธูปเทียนอยู่ไส
เด้อ
สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะเสนียดจัญไร
ไปบูชาธูปเทียนก่อน
ครับเรียนเชิญนะครับถวายสังฆทานนะครับ ตามความกำลังศรัทธาครับ อิมานิมะยัง ภันเต
เล็ก
สังฆทานานิ
เอาไปติดหมองไอ้ไข่นะ
สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน เพราะของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ในตั้งไฟนู่นเลยกับแม่สิ
ฉัน ยัง
เอาหมักม่วงดองกันนะไอ้ตะ
เธอเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ใช่อ่ะ
ฉันนั้นไม่ได้มี
เต้ามีบ่ มีบ่ใส่
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆขอบคุณครับ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ อ่า เพราะเธอ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามทางทุกๆสิ่ง ทุกอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วง
เอาพอเอาเบอร์ยัง
เบอร์ L เบอร์ L
L
เบอร์ L บ่ เอาเบอร์ L ตัวหนึงสีดำ สีดำค่ะ
เออใส่เข้าไป
L บ่ใหญ่โพด L บ่
ใหญ่โพดติแล้วพอ
แค่ซ้ำนั่นล่ะนั่นล่ะ
ใหญ่โพดว่าจักพอ
พี่ของลุง ใส่ โอ้ยอยากอยากใหญ่
พ่อใส่ L เหรอคะ
L
คือ L L กี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะ
โอ้ยหนูอุ้ยอยากได้รถอีกแล้วมึง มึงดู
ไหนล่ะเสียเอาไหน นั่น
รถคันเท่าไหร่คะพี่
ร้อยเดียวจ้ะ
ร้อยเดียว ลูกเอาคันไหนลูก
โอ้
สิเอามา
บอมาเอาสั่น อะไรโคตรเอาขั้นเดียวพอละ
คันเดียวพอแล้วเนาะทุกคนโอเคหนูเล็กก็สิไปเที่ยวอีกวัดหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็สิไปหาซื้อแนวกินละ แล้วก็ไปพอกันอยู่คลิป อยู่วัดใหม่เนาะนี่ก็ขอย่างซื้อแนวกินกัน โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวสิไปซื้อแนวกินละ แล้วก็สิขอจบคลิปอยู่เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวรังจาก
พ่อ พ่อเอาบ่น้ำพริกนะ ใส่น้ำพริกปลาร้าเอาบ่อยู่ใส่ละล่ะปลาร้า ท่านหอดติ อุ้ยทองแดง แนวกินหลายมากๆเลย น้องเล็กอยากกินหมักม่วงดองคุณ ท่านในหอด นี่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 ร้านปลาร้า
เดินดูหอมนี่ละ
พ่อ
เอ๊ะ ไปเบิ้ง เออ
เบิ่งเอาสิเอาแบบใด
แบบใดปลาร้า
ปลาร้าบอง
จ้า
กระปุกเดียวค่ะ
ปุกเท่าไหร่คะ เออกระปุกหนึ่ง
แม่ซื้อปลาร้าก่อน เอากันยางไป อืมเนี่ย คน เป็นตาแซ่บ ลูกไส้นี่ก็เห็นอยู่ไส้กับมักขนาดแมคโครนี่นะ มักแมคโครติลูกสวัสดีครับก่อนเร็วๆสวัสดีครับก่อน อยู่น้ำพอแหละสวัสดีครับก่อน อืม <laughs> ไปซื้อบักม่วงดอก พอไปละ โอเคเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวกัน เข้าไปเข้าไปเบิ้ง ซื้อน่ากิน ไปเบิ้งหมกม่วงดองก่อน เข้ามาทางใดระบาดเพื่อจะไปทางสี่